บทที่หนึ่งสวรรค์ไม่ได้สร้างขิ้นมูมนุษยชาติก็เหมือนค่ำคืนอันยาวนาน เมื่อขิ้นมูอายุได้สิบแปดปีเขาได้เข้ามาสู่โลกแห่งจินตนาการที่แปลกประหลาดโดยบังเอิญ ในโลกนี้มีทั้งเทพหลิวจักรพรรดินีและตัวละครอีกมากมายในโลกแฟนตาซี ที่นี่ขิ้นมูเคยโต้เถียงกับหลิวเชินเขายังได้ลิ้มรสชาโบราณบนภูเขาอันเดดอีกด้วย มันยังระงับความเย่อหยิ่งโบราณแห่งยุคสมัยและบทขยี้โลกทั้งใบ เมื่อเขากลับมาจากโลกแฟนตาซีในฐานะชายที่แข็งแกร่ง ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลายเป็นทะเลไปแล้ว ในเวลานี้มนุษย์บนโลกเพิ่งเข้าสู่ยุคระหว่างดวงดาว อพยพและสำรวจสู่จักรวาล ในกระบวนการนี้มนุษย์ค่อยๆเข้ามาติดต่อกับชีวิตและเผ่าพันธุ์อื่นๆในจักรวาลและนับแต่นั้นเป็นต้นมาปีที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ก็มาถึง เผ่าพันธุ์เหล่านี้ในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวในจักรวาลนั้นทรงพลังและไม่มีใครเทียบได้ บางเผ่าพันธุ์สามารถปลูกฝังได้ ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเผ่าพันธุ์สามารถข้ามกาแล็กซี่และบดขยี้ดวงดาวด้วยเนื้อของพวกเขา นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันเทคโนโลยีได้รับการพัฒนาอย่างมาก เรือบรรทุกเครื่องบินระหว่างดวงดาว เครื่องจักรและปืนใหญ่ระหว่างดวงดาวสนามดาวหลายแห่งดับสูญ ต่อหน้าเผ่าพันธุ์โบราณและทรงพลังเหล่านี้ มนุษย์ก็เหมือนกับคนดึกดำบรรพ์และล้าหลังที่เพิ่งเดินออกจากถ้ำบนยอดเขา ถอยหลังคือถูกตีแต่ยังไม่พัฒนาถึงระดับที่เหมาะสม มันได้เข้าสู่ยุคระหว่างดวงดาวก่อนเวลาอันควร และได้ลิ้มรสผลอันขมขื่นของมันเอง มนุษย์จำนวนนับไม่ถ้วนถูกกดขี่และสังหาร มนุษย์ทุกคนมีชีวิตอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก เผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่ข้างหน้าและไม่มีวัน หลังจากที่คิงมูกลับมาจากโลกแฟนตาซีในที่สุดเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็มาถึงความหวัง ในบรรดาเผ่าพันธุ์มนุษย์เขาได้เลือกพรสวรรค์ที่มีความสามารถที่โดดเด่นและฝึกฝนพวกเขา และสาวกและสาวกเหล่านี้ที่ได้รับการฝึกฝนจากเขาในที่สุดก็กลายเป็นโรงไฟฟ้าที่มีชื่อเสียงในท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวกลายเป็นเสาหลักและเสาหลักของเผ่าพันธุ์มนุษย์และทำให้ลบไม่ออกสำหรับการกำเนิดของป่าแห่งเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งของจักรวาลสำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์ผลงาน คิงมูกลายเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมดในปี สองพันแปดสิบแปด คิงมูสังหารสมาชิกแต่ละคนของเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังในจักรวาลที่เคยสังหารมนุษยชาติด้วยดาบเดียวและดาบเดียว สังหารจักรวาลที่สะอาดสะอ้านและน่าตกใจ ในปี สองพันเก้าสิบสอง กลุ่มจักรกลที่ก้าวหน้าอย่างยิ่งของอารยธรรมจักรกลพยายามที่จะเป็นทาสและกักขังเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมด โดยรวบรวมเหมืองดวงดาวสำหรับพวกเขาตลอดชีวิตและทำหน้าที่เจ๋งๆของพวกเขา ในช่วงเวลาที่เทอรานพยายามดิ้นรนเพื่อต่อต้านคิงมูก็ปรากฏตัวขึ้นและสังหารท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเป็นระยะทางหลายร้อยล้านไมล์ภายใต้ฝ่ามือของเขา ส่งผลให้กลุ่มเครื่องจักรทั้งหมดเสียหายโดยสิ้นเชิง ชื่อของคิงมูดังก้องไปทั่วทั้งจักรวาล พอพาน สอศาลา สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง พอพาน สอศาลา สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ในประวัติศาสตร์การกำเนิดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ด้วยเลือดและไฟ ชื่อของฉินมู่ที่ส่องประกายผ่านยุคสมัย บรรจุประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ตลอดไป เขาเปรียบเสมือนนักบุญอุปถัมภ์ของมนุษย์ ปกป้องกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมด ผู้บรรยายคนแรกของ Star Federation of the United States เคยกล่าวไว้ว่าสวรรค์ไม่ได้สร้างขิ้นมูและมนุษยชาติก็ยาวนานเหมือนกลางคืน ต่อมาหลังจากหลายพันปีขององค์การพัฒนาและความก้าวหน้า ในที่สุดมนุษยชาติก็ยืนอยู่ในป่าของผู้แข็งแกร่งแห่งจักรวาลด้วยความแข็งแกร่งของเขาเอง หลังจากที่มนุษย์สถาปนาอาณาจักรระหว่างดวงดาวของตนเองแล้ว พวกเขาก็ตั้งชื่ออาณาจักรว่าฉิน ด้วยวิธีนี้ฉันอยากจะชื่นชมคุณธรรมสูงสุดของคิงมูที่มีต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ คิงมูได้รับการเคารพจากมนุษย์ทุกคนในฐานะจักรพรรดิแห่งบรรพบุรุษ อย่างไรก็ตามหลังจากการสถาปนาอาณาจักรระหว่างดวงดาวของมนุษย์ ร่างของคิงมูไม่เคยปรากฏในสังคมมนุษย์เลยไม่มีใครรู้ว่าเขาไปที่ไหนชื่อของคิงมูค่อยๆกลายเป็นชื่อสูงสุดของประวัติศาสตร์เผ่าพันธุ์มนุษย์และจะไม่มีวันจางหายไปตำนานของ ปฏิทินระหว่างดวงดาวของเผ่าพันธุ์มนุษย์ สี่พันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เผ่าพันธุ์มนุษย์ดาวเคราะห์แม่ คิงมูแต่งกายด้วยเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาเดินช้าๆไปตามถนนของเมืองในอาณาจักรคินโบราณ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปกว่าร้อยปีแล้ว แต่รูปร่างหน้าตาของคิงมูยังคงเหมือนชายหนุ่มในวัยยี่สิบ ความแข็งแกร่งของเขาได้มาถึงจุดสูงสุดของจักรพรรดิแล้ว ในความคิดเล็กๆ น้อยๆกาแล็กซี่จำนวนนับไม่ถ้วนก็ล่มสลาย สำหรับเขาความเยาว์วัยชั่วนิรันดร์นั้นไม่มีอะไรเลย ทั้งสองข้างถนนในหลายๆแห่งมีรูปปั้นของคิงมูทุกคนเดินผ่านรูปปั้นนี้และจะเห็นสีแห่งความปรารถนาและการสักการะ หลังจากการโฆษณาชวนเชื่อโดยจักรวรรดิเป็นเวลาหลายพันปีคิงมูได้กลายเป็นความเชื่อที่สูงส่งที่สุดในใจมนุษย์ อย่างไรก็ตามคิงมูเดินไปตามถนนแต่ไม่มีใครเชื่อมโยงเขากับบุคคลที่อยู่บนรูปปั้น ในเวลานี้คิงมูดูเหมือนจะธรรมดาเกินไปเช่นเดียวกับคนธรรมดาทั่วไปแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากบุคคลที่มีสีสันและแหวกแนวบนรูปปั้น แน่นอนว่านี่เป็นผลลัพธ์ที่คิงมูต้องการเช่นกันหลังจากประสบกับจุดตัดระหว่างดวงดาวและระหว่างดวงดาวแล้ว เขาเพียงต้องการมีชีวิตอยู่ในวันที่เงียบสงบและไม่ถูกรบกวนเท่านั้น ไม่เช่นนั้นหากตัวตนของเขารั่วไหลออกมาเกรงว่าจะใช้เวลาไม่กี่นาที ชายร่างใหญ่จากทุกเชื้อชาติจะมารวมตัวกันบนแผ่นดินโลกและฟังคำสอนของเขา เพียงเพราะว่าชายร่างใหญ่เหล่านี้ติดตามคิงมูในปีนั้นโดยไม่มีข้อยกเว้นและได้รับคำแนะนำและชี้นำจากเขา อาจกล่าวได้ว่าหากไม่มีคิงมูก็จะไม่มีพวกเขาในวันนี้ดังนั้นสถานะของคิงมูในใจของพวกเขาจึงไม่มีใครสามารถทำได้ ตอนนี้สบายดีแล้วฉันยุ่งมาหลายปีแล้วและควรจะมีชีวิตที่เงียบสงบ ชินมู่เหยียดแขนออกและคิดกับตัวเอง ชินมู่เดินไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย และทันใดนั้นที่ไหนสักแห่งข้างหน้าบางคนมารวมตัวกันและดูเหมือนว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น การได้ยินของคิงมูแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างไกลกันแต่ก็ยังได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูด สาวน้อยคนนี้เป็นลูกของใครน่าเสียดายจริงๆ ใช่แล้วเด็กหญิงตัวเล็กๆผู้มีผมหยกพ่อแม่ของเธอมีใจที่จะทอดทิ้งเธอ เด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้ยืนอยู่ที่นี่มาสองหรือสามวันแล้ว ใครก็ตามที่ชักชวนเธอไม่ให้ไปหรือพูดคุยมันช่างน่าเวทนาจริงๆ เด็กหญิงตัวเล็กๆที่พ่อแม่ของเธอทอดทิ้ง การแสดงออกของคิงมูไม่ได้ผันผวนแม้แต่น้อยเขาได้เห็นสิ่งเหล่านี้มากเกินไป เขาเดินไปข้างหน้าด้วยความเร็วคงที่ เมื่อเขามาถึงฝูงชนเขาก็หันหัวแล้วมองดูเบาๆ อย่างไรก็ตามเพียงแอร์วบเดียวก็ทำให้คิงมูหยุด มันเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่มีเขาถักเปียแต่เธออายุสามหรือสี่ขวบและแต่งกายด้วยชุดสีชมพูและหยก เสื้อผ้าเล็กๆบนร่างกายของเธอมีรอยขาดขาดรุ่ยและใบหน้าของเธอสกปรกมีเพียงดวงตากลมโตคู่หนึ่งราวกับอัญมณีสีดำ สงสาร ในขณะที่เขาจ้องมองคู่ที่ไม่มีตัวตนและชัดเจน และด้วยสายตาที่ดื้อรั้นหัวใจเหล็กที่แข็งแกร่งอยู่แล้วของลี่มูก็สั่นเล็กน้อย ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว ชินมู่ก้าวไปข้างหน้าแยกทุกคนออกจากกันนั่งหมอบอยู่ข้างหน้าเด็กหญิงตัวเล็กๆและถามเบาๆ คุณชื่ออะไร เย่หลิงหยุน เด็กหญิงตัวเล็กๆพูดเบาๆและเสียงของเธอก็ชัดเจนราวกับฤดูใบไม้ผลิ นี่เป็นครั้งแรกของเธอ มากับฉัน ชินมู่ยังคงถามต่อไป มันดี หลังจากได้รับคำตอบเชิงบวกจากเด็กหญิงตัวเล็กๆ ฉินมู่ก็แสดงรอยยิ้มอันอบอุ่นบนใบหน้าของเขา เขายืนขึ้นกอดเด็กหญิงตัวเล็กๆในอ้อมแขนของเขาแล้วค่อยๆเดินจากไปในสายตาที่ตกตะลึง ผู้คนที่ยืนอยู่ที่เดียวกันเพียงได้ยินการสนทนาที่ค่อยๆเลือนลางไป ในจักรวาลนี้ไม่มีใครกล้ายั่วยุข้า ดังนั้นถ้าใครกล้ารังแกเจ้าก็บอกข้ามา ใช่ ความปรารถนาของคุณคืออะไร จงแข็งแกร่งขึ้น โอ้ น่าสนใจขอฉันลองดูว่าคุณสามารถฝึกคุณท่ามกลางเผ่าพันธุ์ผู้ใหญ่ได้หรือไม่ จักรพรรดินีองค์แรกยืนอยู่คนเดียวบนยอดมันเหงามาก บทที่สองของเหลวพื้นฐานบนท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว ร่างกายอมตะ ปฏิทินระหว่างดวงดาววันที่ สิบห้า ธันวาคม สี่พันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ดาราแม่เธอรานโลกรัฐฉินและที่อยู่อาศัยธรรมดาในเมืองชวนไห่ มณฑลเทียนหนานซิง ตัวบ้านมีขนาดมากกว่า หกสิบ ตารางเมตร ซึ่งเป็นรูปแบบที่พบได้บ่อยที่สุดของสองห้องนอนและหนึ่งห้องโถง ในยุคระหว่างดวงดาวที่เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้ครอบครองกาแล็กซี่และดินแดนอันไม่มีที่สิ้นสุดจำนวนนับไม่ถ้วน ที่อยู่อาศัยประเภทนี้ย่อมดูเล็กไปหน่อยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตามถึงแม้บ้านจะเล็กแต่ก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสะอาด ในเวลานี้ในห้องครัวชายร่างสมส่วนผู้หนึ่งดูอายุ ยี่สิบหก หรือ เจ็ด ปี แต่เผยนิสัยอ่อนโยนและสงบกำลังเฝ้าดูโถดินเผาสีดำที่ยืนอยู่บนกองไฟอย่างระมัดระวัง ชายคนนี้คือฉินมู่ เปลวไฟเลียก้นหม้อ และความร้อนที่เพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดเสียงฮึดฮัดจากหม้อ กลิ่นหอมหวานลอยออกมาจากหม้อซึ่งทำให้วิญญาณตกใจ ฉันไม่รู้ว่านานแค่ไหนหลังจากนั้น ในที่สุดขินมูก็ปิดไฟเขาเงยหน้าขึ้นมองนาฬิกาที่วางอยู่บนขอบหน้าต่าง ส่ายหัวแล้วพูดอย่างช่วยไม่ได้ เย่หลิงหยุนถ้าคุณลุกจากเตียงไม่ได้คุณจะไม่สามารถขึ้นรถไฟขบวนสุดท้ายที่ไปโรงเรียนได้ จากนั้นถ้าครูของคุณโทรหาผู้ปกครองอีกครั้งเพราะคุณสาย ฉันจะไม่ไปคุณพ่อครับผมเสียคนนี้ไปไม่ได้แล้ว หลังจากความเงียบช่วงสั้นๆเสียงที่คมชัดแต่น่าฟังก็ดังไปทั่วกระท่อม อะ คุณพ่อทำไมไม่ปลุกผมให้ตื่นเร็วๆนะเศร้าจะสายแล้ว จากนั้นก็มีเสียงดังและขินมูได้ยินมากกว่าส่ายหัว เพียงสามนาทีต่อมาเงาที่สวยงามก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าขินมู นี่คือหญิงสาวที่ดูอายุเพียง สิบห้า หรือ สิบหก ปี บริสุทธิ์และสวยงามราวกับนางฟ้า เต็มไปด้วยผ้าไหมสีฟ้ากระจายอยู่ตามไหล่ของเธออย่างสบายๆ เมื่อมาถึงกลิ่นหอมจางๆของกล้วยไม้สีฟ้าในหุบเขาที่ว่างเปล่าก็ฟุ้งไปในอากาศนั่นคือกลิ่นหอมอ่อนๆของหญิงสาว ชื่อของหญิงสาวคือเย่ลิงยุนและตัวตนปัจจุบันของเธอคือลูกสาวของขินมูแน่นอนว่าดูจากนามสกุลได้ว่าทั้งสองไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดที่แท้จริง พ่อผอมาจากไปแล้วบายใบหน้าของเย่ลิงยุนเต็มไปด้วยความวิตกกังวลเธอเหยียดมือสีขาวเล็กๆของเธอออกโบกมือให้ขินมูตามต้องการจากนั้นจึงวางแผนที่จะหันหลังกลับและจากไป หยุด ชินมู่พูดขณะเทร่างกายของพวกเจ้าให้เต็มชามเหมือนนมจากหม้อแล้วยื่นให้เย่หลิงหยุน วูวูคุณพ่ออย่าดื่มสิ่งนี้ได้ไหมทรมาน เย่หลิงหยุนเห็นชินมู่ยื่นชามให้และขอร้องอย่างน่าสงสาร สิ่งที่ดูเหมือนนมในชามนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีกลิ่นหอมมาก แต่เย่หลิงหยุนรู้ดีว่าสิ่งนี้ขมที่จะตายจริงๆแต่ทุกๆ สองสามวันขินมูจะให้เธอดื่มชามไม่ว่าเธอจะทำอะไรฉันก็อดใจไม่ไหว มัน เรื่องแบบนี้ในความรู้สึกของเย่หลิงยุนเกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว ดื่มให้หมด เสียงของขินมูสงบแต่ก็มีร่องรอยของความสง่างามอย่างไม่ต้องสงสัย ฮึมพ่อเหม็น รู้จักฉันด้วย เย่ลิงยุนย่นจมูกปีอองด้วยดวงตาคู่โตที่สวยงามทำให้ขินมูเหลือบมองอย่างดุเดือดแต่ในที่สุดก็รับชามในมือของขินมูอย่างเชื่อฟังขมวดคิ้วและดื่มของเหลวในชามไปต่อ หลังจากดื่มแล้วเย่ลิงยุนก็รีบหยิบถ้วยน้ำแล้วกลืนปากของเธอ แล้วเธอก็หมดบุหรี่เหลือเพียงเสียงของเธอที่ยังก้องอยู่ในห้องครัว พ่อลาก่อน เป็นเด็กผู้หญิงที่บ้า ขินมูมองไปที่ชามและยังมีศพของพวกเจ้าหลงเหลืออยู่ แต่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ ของเหลวในชามนี้ชื่อว่า Starry Sky Foundation Liquid สร้างขึ้นจากมอนสเตอร์บนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่หายากและทรงพลังหลายร้อยชนิด เป็นที่รู้กันว่าดีที่สุดระหว่างการก่อตั้งสิ่งมีชีวิตรุ่นเยาว์โภชนาการ การฝึกฝนของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในยุคท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวแบ่งออกเป็นรากฐาน การแลกเปลี่ยนเลือดการขัดเกลากระดูกจารึกนิพพานชีวิตและความตายเทพเจ้านักบุญบรรพบุรุษและจักรพรรดิ ในหมู่พวกเขายุคสถาปนาคือช่วงเวลาของลูกหลานของเผ่าพันธุ์มนุษย์ตั้งแต่เวลาเกิดจนถึงเวลาที่สัมผัสกับการฝึกฝน สิ่งมีชีวิตจากเผ่าพันธุ์อื่นแม้จะต่างกันในเรื่องชื่อและเผ่าพันธุ์มนุษย์แต่ก็มียุคสมัยที่คล้ายกับยุคก่อตั้ง ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาอันมีค่าที่สุดของชีวิตสำหรับทุกกลุ่มชาติพันธุ์ในวัยเด็กของพวกเขาในการวางรากฐานที่มั่นคงสำหรับการเพาะปลูกในอนาคต อาจกล่าวได้ว่าบุคคลสามารถไปได้ไกลแค่ไหนในกระบวนการฝึกฝนนั้นขึ้นอยู่กับสองส่วน นอกเหนือจากพรสวรรค์โดยกำเนิดแล้ว ส่วนที่เหลือคือทรัพยากรที่สามารถนำมาใช้เพื่อสร้างรากฐานได้มากน้อยเพียงใดในช่วงระยะเวลาการก่อตั้ง แม้แต่ในจักรวาลลูกหลานในเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังซึ่งมีกาแล็กซี่หลายร้อยล้านแห่งก็อาจไม่สามารถดื่มของเหลวสร้างดวงดาวในชามตลอดระยะเวลาการก่อตั้ง ของเหลวรองพื้นดวงดาวบนท้องฟ้าหนึ่งชามสามารถขายได้ในราคาที่สูงมากในการประมูลครั้งใหญ่ของจักรวาล แม้แต่คินมูแม้จะอาศัยการฝึกฝนในอาณาจักรของจักรพรรดิของเขา ก็ยังท่องไปในท้องฟ้าจักรวาลมาเป็นเวลานาน ซึ่งเพียงพอที่จะชดเชยของเหลวรองพื้นบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่เย่ลิงยุนเด็กหญิงตัวเล็กๆรับเข้ามาในมูลนิธิระยะเวลา เด็กผู้หญิงคนนี้สามารถดื่มชามได้สองสามวันและดื่มมันมาหลายปีติดต่อกันแม้ว่าเธอจะดูไม่เต็มใจ แต่เธอก็เกิดมาพร้อมกับพรโดยไม่รู้ตัว เมื่อนึกถึงสิบปีที่ผ่านมาในการรับเย่ลิงยุนมาใช้คินมูมีความรู้สึกเหมือนอยู่ในความฝัน เมื่อฉันตัดสินใจที่จะรับเย่หลิงหยุนมาใช้นอกเหนือจากความดึงดูดใจที่เหมือนโชคชะตาแล้ว เหตุผลที่เหลืออยู่ก็คือสาวน้อยคนนี้มีร่างกายที่ทำให้คินมูประทับใจ ร่างกายที่น่าอัศจรรย์ นี่คือร่างกายที่สามารถเรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในสมัยโบราณ แต่ก็น่าเศร้าที่สุดในสมัยโบราณเช่นกัน เพราะสิ่งมีชีวิตทั้งทางร่างกายและจิตวิญญาณ ตั้งแต่สมัยโบราณไม่มีใครเติบโตได้สำเร็จ ทุกคนตายไปครึ่งทาง ข้อโต้แย้งที่พบบ่อยที่สุดคือเนื่องจากรูปร่างนี้ มันจึงอิจฉาเกินไปท้องฟ้าจึงอิจฉาในระหว่างกระบวนการเติบโตมันต้องผ่านการปล้นหมื่นครั้ง การฝึกฝนนั้นยากกว่าคู่แข่งมาก ดังนั้นจึงไม่มีใครสามารถเป็นเจ้าของร่างกายนี้ได้จนถึงที่สุด อย่างไรก็ตามหลังจากที่พบว่าเย่ลิงยุนมีร่างกายเช่นนี้คินมูไม่เพียงแต่หดหู่เท่านั้นแต่ยังรู้สึกตื่นเต้นอีกด้วย นี่เป็นความท้าทายสำหรับเขาเขาต้องการทำลายการคุมขังแบบนี้และฝึกฝนชายที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงด้วยร่างกายที่เป็นอมตะ ในตอนแรกคินมูตั้งใจจะฝึกเย่ลิงยุนให้เป็นลูกศิษย์ของเขาเท่านั้น แต่หลังจากการติดต่อกันเป็นเวลานาน ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มเมื่อใดคินมูถือว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆนี้เป็นลูกสาวของเธอ ธรรมชาติที่เยือกเย็นมีเพียงด้านข้างของคินมูเท่านั้นที่จะเป็นเหมือนเด็กผู้หญิงทั่วไปที่แสดงอารมณ์ทั้งหมดออกมา เย่หลิงยุนฉินมู่ยังถือว่าเขาเป็นคนที่ใกล้เคียงที่สุดในโลก เย่หลิงยุนลืมประสบการณ์ชีวิตของเธอไปนานแล้ว สิ่งเดียวที่เธอจำได้คือชื่อของเธอเอง คินมูไม่ต้องการติดตามประสบการณ์ชีวิตของเย่หลิงยุน สิ่งที่เขารู้ก็คือเย่หลิงยุนเป็นลูกสาวของคินมูบรรพบุรุษของเผ่าพันธุ์อื่นและเป็นที่ที่เขาอยู่ ใครแตะใครตาย บทที่สามเสาหลักของเผ่าพันธุ์มนุษย์ราชาแห่งเจิ้งหนานกำลังจะมา หลังจากที่เย่หลิงหยุนจากไปเหลือเพียงฉินมู่เท่านั้นในครอบครัว ขั้นแรกเขาก็แค่กินอะไรบางอย่าง ทำความสะอาดห้องแล้วก็สงสัยว่าวันนี้จะไป ผสม ที่ไหน เนื่องจากคินมูตั้งใจที่จะให้เย่ลิงยุนมีสภาพแวดล้อมการเติบโตตามปกติ เขาจึงไม่ได้บอกเย่ลิงยุนถึงตัวตนของเขาและไม่เคยแสดงความแข็งแกร่งของเขาต่อหน้าเด็กหญิงตัวน้อยคนนี้ แต่ยังคงปกป้องเธออย่างลับๆ เย่หลิงหยุนไม่เคยรู้สึกว่าพ่อของเขาพิเศษแค่ไหน ในสายตาของเธอฉินมู่เป็นพ่อที่ดูขี้เกียจและรักเธอมาก ดังนั้นความปรารถนาและเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเด็กหญิงตัวเล็กๆ คือการแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และอย่างน้อยก็ปกป้องพ่อของเธอจากการถูกคนอื่นรังแก สำหรับสิ่งที่คิงมูมักจะพูดกับเธอเพื่อฝึกฝนเธอในประวัติศาสตร์ของชนเผ่าผู้ใหญ่ จักรพรรดิหญิงองค์แรกหรืออะไรบางอย่างเย่ลิงยุนคิดเพียงว่าคิงมูจิวดื่มมากเกินไปและคุยโม้ชอวัดเฉวียนชอวัดเฉวียน เสียงโทรศัพท์มือถือสั่นอย่างกระทันหันทำให้คิงมูงงงวยมีเพียงเย่ลิงยุนเท่านั้นที่ถูกเก็บไว้ในหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเขา คนเดียวที่สามารถเรียกเขาได้คือลูกสาวตัวน้อยของเขา แต่ตอนนี้เธอเพิ่งมาถึงโรงเรียนอย่างดีที่สุด เธอเรียกตัวเองว่าอะไร มันคือสิ่งที่คุณลืมนำมาหรือเปล่า คิงมูหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมาแล้วกดปุ่มรับสาย จากนั้นอวตารของเย่หลิงหยุนก็ปรากฏขึ้นเหนือโทรศัพท์มือถือ มีอะไรเหรอ คุณลืมเอาอะไรมาหรือเปล่า ฉินมู่นั่งบนโซฟาอย่างสบายๆและถามอย่างเกียจคร้าน พ่อลูกสาวของคุณฉันฉลาดมากฉันจะลืมเอาของไปได้ยังไง ในอีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์เย่ลิงยุนเพิ่มเสียงของเธอให้ยาวขึ้นและพูดกับคิงมูด้วยน้ำเสียงที่ตระการตา คุณทำอะไรผิดอีกแล้ว ก่อนอื่นฉันขอเล่าบางอย่างเกี่ยวกับพ่อแม่ให้ฟังก่อน ฉันจะไม่ไปฉันกับพ่อจะเสียคนคนนั้นไปไม่ได้ คิงมูเลิกคิ้วน้ำเสียงที่ตระการตาของเย่ลิงยุนทำให้เขาตื่นตระหนกในใจ เธอก็รู้สาวน้อยปีศาจคนนี้มักจะคุยกับเขา มักจะเชยไม่เล็กหรือใหญ่โดยทั่วไปชอบน้ำเสียงตระการตานี้ ไม่ว่าจะถามเขาเตรียมจะทำให้เลือดออกซื้อของหรือออกไปข้างนอกก็ประสบปัญหา นี่คือประสบการณ์ของคิงมูในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและประสบการณ์ที่สรุปกับเด็กหญิงปีศาจตัวน้อยนี้ไม่เคยถูกปฏิเสธ พ่อไม่ต้องห่วงอย่าโทรหาพ่อแม่นะ เย่ลิงยุนโบกมือของเธอ ดวงตาของเธอแคบลงเป็นเสี้ยวเหมือนสุนัขจิ้งจอกตัวน้อย คุณไม่จำเป็นต้องโทรหาพ่อแม่พ่อกับฉันมีหน้า แค่ครูประจำชั้นคนใหม่ของเราบอกว่าเราจะไปเยี่ยมบ้านของเราวันนี้ ฉันก็เลยบอกว่าคุณจะต้องให้พ่อไปต่อหน้าครูประจำชั้น ช่วยพูดดีๆสักสองสามคำหน่อยฮิฮิ คุณกำลังพูดถึงอะไร เยี่ยมบ้าน คิงมูใส่เส้นสีดำสองสามเส้นบนหน้าผากของเขา ฮะ ไม่ใช่ว่าเช้านี้คุณไม่ปลุกฉันซึ่งทำให้ฉันสายอีกแล้ว แต่มั่นใจครูประจำชั้นคนใหม่ของเราชื่อโม ชื่อโมอยู่เธอสวยมาก และพวกเขาก็ยังคงเป็น Master of อาณาจักรกลั่นกระดูก พ่อคะเมื่อลูกเจอครูใหญ่ของเราอย่ากลัวที่จะพูดไปมันจะอายลูกสาวคุณเกินไป ลูกสาวกำลังจะเข้าห้องเรียนแล้ว จำไว้ต้องพูดสิ่งดีสิ่งดีต่อหน้าครูโมอีก ถ้ากล้าพูดอะไรอีกลืมตายแล้ว อัญญประกาศคู่ หลังจากพูดซ้ำหลายครั้งเย่ลิงยุนก็จูบคิงมูจากนั้นเขาก็วางสายโทรศัพท์ด้วยรอยยิ้ม และมีเพียงคิงมูที่นั่งอยู่ที่นั่นและดูน่าสยดสยอง อนิจจาเป็นพ่อที่มีลูกสาวแบบนี้ ตอนนี้เย่ลิงยุนอยู่ในโรงเรียนมัธยมแห่งแรกในเมืองฉวนไห่ในชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ไปโรงเรียนตอนนี้นอกเหนือจากการเรียนรู้ความรู้ทางวัฒนธรรม ติดต่อความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการฝึกฝน เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้แบบง่ายๆ และเตรียมพร้อมสำหรับการฝึกฝนในอนาคต มันสำคัญยิ่งกว่านั้นอีก ดังนั้นในโรงเรียนมัธยมที่สำคัญสำคัญบางแห่งครูล้วนเป็นพระภิกษุมนุษย์ที่เดินบนเส้นทางแห่งการปฏิบัติธรรม โมอยู่ที่ถูกปากของเย่โมยุนซึ่งสามารถทำหน้าที่เป็นครูประจำชั้นในโรงเรียนมัธยมฉวนไห่โนหนึ่งทางตอนใต้ของจังหวัดได้ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ความสามารถและความเป็นเลิศของเธอ อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อะไรสำหรับลี่มู เขาแค่คิดที่จะจัดการกับอาจารย์ใหญ่ของเย่ลิงยุนในภายหลังและรู้สึกปวดหัว ในอวกาศนอกโลก พระราชวังอันยิ่งใหญ่ตระการตาที่แขวนอยู่ในความว่างเปล่าอย่างเงียบๆมีลักษณะคล้ายกับสัตว์ร้ายโบราณที่ถูกล่อลวงให้เลือกตัวอื่น โดยมีบรรยากาศที่เรียบง่าย ในวังคุณสามารถเห็นพระภิกษุผู้มีอำนาจจำนวนมากเดินไปมา บนบัลลังก์ที่ลึกที่สุดของห้องโถง มีที่นั่งล้อมรอบด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้า พระอาทิตย์ยังคงส่องแสงอยู่ ในห้องโถงพระภิกษุทุกคนมองดูร่างเหนือบัลลังก์ด้วยความตกตะลึง ที่นี่วังโหราศาสตร์ที่ซึ่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ปกป้องดาวแม่ของโลก และร่างที่นั่งบนบัลลังก์คือความสูญเปล่าครั้งใหญ่ เทพป่าผู้ยิ่งใหญ่ดาวรุ่งพุ่งแรงในอาณาจักรระหว่างดวงดาวของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ฟื้นคืนชีพจากพลบค่ำภายในหนึ่งร้อยปี ร้องเพลงไปตลอดทางและเข้าสู่อาณาจักรแห่งเทพเจ้า และกลายเป็นจุดสุดยอดของเหล่าทวยเทพ และได้รับรางวัลตำแหน่งเทพผู้ยิ่งใหญ่จากเผ่าพันธุ์มนุษย์ระดับสูง กล่าวได้ว่าเทพเจ้าแห่งขยมูลฝอยเป็นเทวรูปของพระภิกษุรุ่นเยาว์ ตำนานและการกระทำมากมายของเขายังคงถูกพูดถึงโดยผู้คน และตอนนี้เทพดุร้ายผู้ยิ่งใหญ่ได้นั่งอยู่ในวังป่า คอยปกป้องโลกมานานหลายทศวรรษ เหล่าเทพป่าผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตนั่งอยู่บนบัลลังก์แทบไม่ค่อยขยับเขยื้อน แต่วันนี้เขาเดินไปมาหน้าบัลลังก์ บางครั้งมองลึกเข้าไปในกาแล็กซี่ ราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง ชิซ่า ทันใดนั้นเสียงสวดมนต์ลึกลับที่ดูเหมือนลึกลับก็ดังขึ้นทั่วทั้ง Palace of Desolation และความโกลาหลที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็ปรากฏขึ้นมาจากอากาศบางๆแทรกซึมไปทั่ว Palace of Desolation ความกดดันอันล้นหลามเกิดขึ้นและพระผู้มีชื่อเสียงหลายหมื่นคนในวังเทพที่ถูกทิ้งร้าง ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุตัวน้อยที่แลกเปลี่ยนเลือดและกระดูก หรือการดำรงอยู่อันทรงพลังของจารึกเนวาน่าล้วนคุกเข่าลงกับพื้นในช่วงเวลาแห่งความกดดันนี้ นี่คือความสนใจในระดับชีวิตและการยอมจำนนโดยธรรมชาติของผู้อ่อนแอต่อผู้แข็งแกร่ง แม้แต่ในสายตาของทุกคนความสูญเปล่าครั้งใหญ่ราวกับเทพเจ้า และในสีหน้าตกตะลึงของนักบวชทุกคนในวังเทพผู้สูญเปล่า จงคุกเข่าลงด้วยความเคารพ เหล่าสาวกตื่นแล้วและเรายินดีต้อนรับอาจารย์ซุนเจินหนานที่จะมา เสียงเคารพของพระเจ้ารกร้างอันยิ่งใหญ่แผ่ซ่านไปทั่ววังรกร้าง และนักบวชเผ่ามนุษย์ทุกคนที่ได้ยินคำพูดของเกรทไวสกายก็รู้สึกตื่นเต้นทันที ราชาเจิ้งหนาน เสาหลักของเผ่าพันธุ์มนุษย์ผู้แข็งแกร่งที่แท้จริงสามารถทำให้อาณาจักรหวังสู้ไม่มีที่สิ้นสุดได้ในที่สุด อาณาเขตดวงดาวหลายพันแห่งทางตอนใต้ของอาณาจักรเผ่าพันธุ์มนุษย์ล้วนอยู่ภายใต้การดูแลของกษัตริย์แห่งเจิ้งหนาน เป็นเวลาหลายพันปีแล้วที่ไม่มีเอเลี่ยน และพวกเขากล้าบุกดินแดนดวงดาวแห่งแดนใต้เพียงก้าวเดียว เหตุใดสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้จึงได้มายังโลกอย่างกระทันหัน แม้ว่าพระเจ้าแห่งความรกร้างอันยิ่งใหญ่จะเป็นลูกศิษย์ของราชาแห่งเจิ้งหนาน แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะวางตัวต่อหน้า จะต้องทราบกันว่าเป็นเวลาหลายพันปีที่อัจฉริยะของมนุษย์ผู้บูชาราชาแห่งเจิ้งหนานในฐานะครูไม่รู้ว่ามีกี่คน ภายในยังมีสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่สองสามตัวที่ก้าวเข้าสู่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ อย่างดีที่สุดเทพป่าผู้ยิ่งใหญ่ก็ถือได้ว่าเป็นศิษย์ที่โดดเด่นที่สุดของกษัตริย์เจิ้งหนานเท่านั้น บทที่สี่ความขุ่นเคืองของโม่หยู ในความเป็นจริงไม่เพียงแต่พระภิกษุเหล่านี้ในวังแห่งเทพผู้ถูกทอดทิ้งเท่านั้น แต่แม้แต่เทพเจ้าแห่งเทพผู้ถูกทอดทิ้งผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งไม่รู้ตัวเองก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากในใจของเขา ไม่นานมานี้เขาได้เรียนรู้ว่ากษัตริย์เซนนันเจ้านายของเขากำลังจะมาถึง Palace of Wasteland สำหรับอาจารย์ของเขามีเพียงความเคารพและความยำเกรงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในถิ่นทุรกันดาร อย่างไรก็ตามเขาไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆอาจารย์จึงมาที่ศาลเจ้าร้าง จุดสุดยอดขององค์การดำรงอยู่อันยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เช่นราชาแห่งเจิ้งหนานมีการกระทำที่หลากหลายและแม้กระทั่งเผ่าพันธุ์อื่นๆก็ยังให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากเรื่องราวของกษัตริย์เจิ้งหนานมาที่ศาลเจ้าร้างในวันนี้ จะสร้างความตกตะลึงให้กับเผ่าพันธุ์มนุษย์ระดับสูงทั้งหมดอย่างแน่นอน หวงหอวู่ลุกขึ้น ด้วยเสียงที่อ่อนโยนชายในชุดคลุมสีขาวก็ปรากฏตัวต่อหน้าหวง ดับเบิลยู นี่คือชายวัยกลางคนเขาเป็นวีรบุรุษกำยำสงบและเด็ดเดี่ยวแอและลมหายใจแห่งชีวิตอันไม่มีที่สิ้นสุดเล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเขา ในส่วนลึกของลูกตาคู่ของเขาเขาสามารถเห็นฉากสยองขวัญขององค์การพลิกผันของแม่น้ำดวงดาว ทุกสิ่งที่กำลังจะตายและการกลับชาติมาเกิดสลับกัน ครูลุกขึ้นยืนอย่างสิ้นหวังและทุกครั้งที่เขายืนเคียงข้างอาจารย์ เขาจะสัมผัสได้ถึงความไม่สำคัญของเขา เป็นเหมือนมดและเป็นช่องว่างระหว่างภูเขาสูงจึงได้แต่มองขึ้นไปชื่นชมเท่านั้น คุณคงสงสัยว่าทำไมฉันถึงมาที่นี่กระทันหัน มีรอยยิ้มอันอบอุ่นบนใบหน้าของกษัตริย์เจิ้งหนาน เขาเหยียดฝ่ามือสีขาวเหมือนหยกออกแล้วโบกมือเบาๆสิ่งมีชีวิตทั้งหมดใน Abandoned God Palace ยกเว้นเขาและ Awakening หมดสติไปในทันที ลูกศิษย์ไม่รู้จริงไม่รู้จริง หวง ดับเบิลยู ก้มศีรษะและกล่าวด้วยความเคารพ เหตุผลที่ฉันอยากจะลบความทรงจำของพวกเขาเกี่ยวกับฉันในวันนี้ ก็เพราะว่ายกเว้นคุณฉันไม่อยากให้คนอื่นรู้จักหลังจากนั้นฉันไม่ค่อยแน่ใจเกี่ยวกับข่าวนี้ เซนนันแวงพูดเงียบๆแต่มีน้ำเสียงที่บ่งบอกถึงความคิดถึงและความตื่นเต้น อาจารย์ครับข่าวนี้คืออะไร หวง ดับเบิลยู ถามอย่างระมัดระวัง หลังจากการสอบสวนเป็นเวลาหลายปี ศิษยาภิบาลน่าจะอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์ดวงแม่ของโลก ศิษยาภิบาลต้องมีความหมายลึกซึ้งในการทำเช่นนั้น ดังนั้นฉันจึงไม่กล้าเป็นแฟน แค่ฉันไม่ได้เจอเขามาหลายปีแล้ว ฉันคิดถึงศิษยาภิบาลมากเหลือเกิน เลยมาคนเดียวและอยากจะไปเยี่ยมศิษยาภิบาล กษัตริย์เจิ้งหนานกล่าวด้วยอารมณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากกล่าวถึงคำว่าศิษยาภิบาล ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเคารพและความชื่นชม ศิษยาภิบาล ศิษยาภิบาล อาจารย์คะคุณหมายถึงว่ามันมีอยู่จริงเหรอ ดวงตาของหวง ดับเบิลยู เต็มไปด้วยความตกใจและเขาก็พูดติดอ่าง ในจักรวาลนี้ใครบ้างที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะเป็นอาจารย์ของเซนนันแวงซึ่งเป็นเสาหลักของเผ่าพันธุ์มนุษย์ มีเพียงการดำรงอยู่สูงสุดเท่านั้นที่ส่องให้เห็นประวัติศาสตร์อันมืดมนของเผ่าพันธุ์มนุษย์เหมือนกับวันอันรุ่งโรจน์ สวรรค์ไม่ได้สร้างขิ้นมูมนุษยชาติก็เหมือนกับค่ำคืนที่ยาวนาน ชื่อของอาณาจักรเกรทคินบรรพบุรุษเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ นอกจากศิษยาภิบาลแล้วใครในโลกที่สามารถทนต่อการมาเยือนของราชาแห่งเมืองของฉันได้ กษัตริย์เจิ้งหนานยิ้มอย่างอ่อนโยน คราวนี้ฉันมาที่ศาลเจ้าอารากิของคุณ ฉันวางแผนที่จะให้คุณไปเยี่ยมนักบวชกับฉันทีหลัง และดูว่าฉันสามารถให้นักบวชโทรหาคุณสักหนึ่งหรือสองครั้งได้ไหม ด้วยพรสวรรค์ของคุณดินแดนศักดิ์สิทธิ์มีขีดจำกัดแล้ว แต่ถ้าคุณโชคดีที่ได้รับคำสั่งจากศิษยาภิบาล คุณอาจสามารถทะลุผ่านอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์และเป็นบรรพบุรุษของกษัตริย์ได้ หากสิ่งนี้เป็นจริงสำหรับคุณมันจะเป็นโชคดีมาก อัญประกาศคู่ ในเมืองชวนไห่บนเส้นทางแม็กเลฟที่นำไปสู่บ้านของฉินมู่ ภายในรถรับส่งสีแดงเพลิงครูเฒ่าที่แต่งตัวดีสวมชุดสุดฮิป ดูเหมือนอายุ ยี่สิบห้า หรือ หก ขวบและมีผอมยาวสีแดงเพลิงร้อนแรงรูปร่างหน้าตาอันงดงามเจิ้งตันอ้าปากค้างเล็กน้อยพึมพำกับตัวเอง คราวนี้ฉันต้องโน้มน้าวพ่อหัวแข็งของเย่หลิงหยุน พ่อแม่แบบนี้จะทำได้ยังไงด้วยเงินไม่กี่ดอลลาร์แม้แต่อนาคตของเด็กในสายตาฮัมเพลง สายตาสั้น เสียงของสาวงามผมแดงไม่พอใจเล็กน้อย เธอเป็นครูใหญ่ในปากของเย่หลิงหยุน โมหยู และเมื่อเธอไปเยี่ยมบ้านของเย่หลิงหยุนในครั้งนี้ เธอแค่อยากจะใช้โอกาสนี้เพื่อโน้มน้าวหรือให้ความรู้พ่อของเย่หลิงหยุน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนการฝึกเข้าสู่สภาพแวดล้อมการแลกเปลี่ยนเลือด นักเรียนเกือบทั้งหมดอยู่ในช่วงก่อตั้ง และหลังจากการสำรวจของมนุษย์หลายพันครั้งเป็นเวลาหลายพันปี ก็ตัดสินใจว่าการฝึกฝนหลังจากอายุ สิบหก ปีเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ดังนั้นเด็กของเผ่าพันธุ์มนุษย์เกือบทั้งหมดจึงอยู่ในขั้นเริ่มต้นก่อนอายุ สิบหก ปี ในขั้นเริ่มต้นการเสริมด้วยวัสดุธรรมชาติต่างๆและคำแนะนำของวิธีการพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์มีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากสิ่งนี้ส่งผลต่อผลกระทบขององค์การสัมผัสการเพาะปลูกในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงเรียนสำคัญสำคัญเช่นโรงเรียนมัธยมต้นชวนไหหมายเลขหนึ่งโรงเรียนสนับสนุนให้นักเรียนใช้ของเหลวสำหรับการสร้างรากฐานที่ออกโดยโรงเรียนและการสอนการสร้างรากฐานแบบครบวงจรนอกชั้นเรียนเพื่อรับอาหารเสริมเทียงกาอิดิเบาและรายงานเพิ่มเติมและสร้างชั้นเรียนนอกหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับรากฐานสะสมมากขึ้นเพื่อว่าเมื่อคุณเริ่มฝึกฝนการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทางเลือกในอนาคตคุณจะสะสม ในสายตาของโม่หอยู่เย่หลิงหยุนเป็นต้นกล้าที่มีความสามารถและเก่งมากแต่สิ่งที่ทำให้โม่หยูประหลาดใจในตอนนี้ก็คือเย่หลิงหยุนไม่เคยรายงานหลักสูตรใดๆที่เกี่ยวข้องกับการสร้างรากฐานแม้แต่โรงเรียนมีการกำหนดไว้อย่างสม่ำเสมอว่าเธอจะไม่ดื่มน้ำยารองพื้นที่แจกเป็นประจำและเมื่อเธอเข้าใจเหตุผลเฉพาะเจาะจงเธอก็โกรธมากเหตุผลที่เย่หลิงหยุนทำเช่นนี้จริงๆแล้วเป็นคำสั่งจากพ่อของเธอ เด็กกำลังจะอายุสิบหกปีและตอนนี้เธอยังไม่พร้อมสำหรับมันมันจะไม่ทำลายเด็กเหรอ ในมุมมองของโม่หยูพ่อของเย่หลิงหยุนจุดประสงค์เดียวในการทำเช่นนี้คือการประหยัดเงิน ท้ายที่สุดแล้วค่าใช้จ่ายมากมายในช่วงก่อตั้งก็เหมือนกับหลุมที่ไม่มีก้นลึกและสามารถทุบเงินจำนวนเท่าใดก็ได้ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อสิ้นสุดการสร้างรากฐานอายุสิบหกปีนักเรียนจำนวนมากแม้ว่าพวกเขาจะได้เตรียมการพื้นฐานอย่างเพียงพอแล้วแต่ก็ยังพลาดจากการฝึกฝนสิ่งนี้ถูกกำหนดโดยความสามารถพิเศษและไม่มีใครสามารถทำได้ อย่างไรก็ตามในมุมมองของโม่หยูเย่หลิงหยุนมีพรสวรรค์มากในเวลานี้จำเป็นต้องวางรากฐานที่ดีในขั้นตอนการสร้างรากฐานแล้วเขาจะเสียใจในภายหลัง ตอนนี้ผู้ปกครองคนนี้ชื่อคิงมูเพื่อประหยัดเงินไม่ได้คำนึงถึงอนาคตของเด็กด้วยซ้ำนี่ไม่ใช่เพียงการมองเห็นใช่ไหม คือไม่ใช่ลูกแท้ๆนะอย่ารู้สึกแย่สิโม่หยูคิดด้วยความโกรธเธอรู้ว่าเย่หลิงหยุนไม่ใช่ลูกทางสายเลือดของฉินมู่และในความเห็นของเธอนี่คือสาเหตุที่ฉินมู่ลังเลที่จะใช้เงินกับเย่หลิงหยุน หากให้คินมูรู้จุดประสงค์ของการมาเยี่ยมบ้านของโมยูในครั้งนี้เขาคงจะร้องไห้และหัวเราะอย่างแน่นอน รองพื้นเอฟเฟกอไม่ต้องพูดถึงสังคมเผ่าพันธุ์มนุษย์นั่นคือในจักรวาลทั้งหมดในช่วงระยะเวลาก่อตั้งใครสามารถรับการปฏิบัติเช่นเย่หลิงหยุนได้ เหตุผลที่คินมูไม่อนุญาตให้เย่หลิงหยุนปนเปื้อนสิ่งเหล่านี้ที่เกี่ยวข้องกับมูลนิธิในโรงเรียนก็เพราะเขามีแผนพื้นฐานที่สมบูรณ์สำหรับเย่หลิงหยุน ชุดสิ่งต่างๆในโรงเรียนอาจเป็นประโยชน์กับนักเรียนคนอื่นๆแต่สำหรับเย่หลิงหยุนซึ่งได้รับการคุ้มกันโดยคินมูมันเป็นกองที่สมบูรณ์และไม่มีประโยชน์เลย เหตุผลที่คินมูปล่อยให้เย่หลิงหยุนไปโรงเรียนก็เพียงเพื่อให้เธอได้ติดต่อกับคนรอบข้างและใช้ชีวิตเหมือนคนรอบข้างทั่วไป